ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพรสวรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลพรสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี มีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบสี่ ราย มีพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ ไร่ พืชหลักคือข้าว พืชรองยางพารา ปาล์มน้ำมัน และมันสำปะหลัง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพรสวรรค์มีการดำเนินกิจกรรมตรวจวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิกกลุ่ม และเกษตรกรทั่วไปที่สนใจ และมีการจำหน่ายปุ๋ยเคมี พร้อมบริการผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิกฟรี นอกจากจำหน่ายปุ๋ยเคมีแล้วยังมีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อจำหน่ายให้แก่สมาชิกและเกษตรกรผู้ที่สนใจ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพรสวรรค์ยังมีแปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินในนาข้าว เพื่อเป็นแปลงเรียนรู้ให้แก่สมาชิกและผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในแปลงของตนเอง ซึ่งแปลงเรียนรู้จะทำการทดลองอยู่สองแบบ คือ แบบที่หนึ่ง การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แบบที่สอง การใช้ปุ๋ยตามวิถีเกษตรกรร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ผลที่ได้แปลงที่หนึ่ง การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้ผลผลิตข้าว ห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ แปลงที่สอง ใช้ปุ๋ยตามวิถีเกษตรกรร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้ผลผลิตข้าว สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้แล้วยังมีการขยายเครือข่ายไปสู่สพกและเป็นต้นแบบในการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินของอำเภอนาจะหลวยด้วยค่ะ